กราบสวัสดีนะครับ FC ทางช่องยูทูบบุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับ ประจำวันที่ 5 กรกฎาคมนะครับ 2566 สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็มีงัวแม่ลูกมาแบ่งนะครับผม แบ่งพี่แบ่งน้องคือเก่านะครับ สองสามมื้อหันบ่ได้หา ย้อนว่ามันฝนตกนะครับผม หัวแต่มีแดด เข้ามาล็อตนี้ก็เป็นงัวไทยใหญ่เลยครับ ไทยใหญ่ เอ้ย ไทยกลางถึงใหญ่ไปเลยนะครับ แม่สูง 140 นะครับผม บวกลบ 2 เซนนะครับ ลูกแรกนะครับผม ลูกแรกตัวเมียนะครับ นี่สดๆ ครับนะครับผม กำลังกินนมอยู่เลยนะครับ จ่ายลูกงามคักครับ เบิ้งลูกนะครับ กำลังเหี่ยวอยู่ นี่นะครับผม แม่แดงนะครับ จ่ายลูกขาว แต่ว่าลูกหนานะครับ หนา หน้าตาดี หน้าตาดีเลยนะครับ ผสมบราห์มันมานะครับผม นั่นนะครับ เบิ่งหน้าตาครับ หน้าตาดีนะ ลูกสาวนะครับ เปิดแบ่งพี่แบ่งน้องนะครับผม 29,500 นะครับ 29,500 พร้อมส่งฟรี 200 โลนะครับ เก็บเงินปลายทาง บ่มีมัดจำครับผม บ่ต้องห่วงนะครับผมว่าสิบ่ได้งัวนะครับ เฮาบ่มัดจำจักบาทนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับ คันท่านซื้อนะครับผม เฮาจัดส่งให้ถึงคอกปลอดภัยค่อยจ่ายเงินนะครับ พิกัดคอกนะครับ ตั้งอยู่บ้านดู่ใหญ่ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โทรมาสอบถามราคาต่อรองได้นะครับ 0843211599 นะครับผม นี่นะครับ บ่ผิดหวังนะครับ แม่โค้งใหญ่นะครับผม เพิ่งลูกแรกพร้อมนะครับ ลูกสาว 3 เดือนนะครับผม ลูกสาว 3 เดือน งัวกะราคาเริ่มพุ่งขึ้นแล้วนะครับ สำหรับพ่อแม่เกษตร พี่น้องที่เป็นเกษตรกรนะครับ ช่วงนี้งัวกำลังราคาขึ้นนะครับผม ราคาดีขึ้นมานะครับ นี่ นี่นะครับ ประกันตำหนิให้นะครับผม ขาทกขาถอนส่วงสุดนะครับ หน้าด่างหางดอกนะครับผม ประกันตำหนิให้ทุกแนวนะครับ บ่ต้องห่วง สนจิตสนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยครับ ไกลๆ เฮาก็ส่งนะครับผม ไกลกว่า 200 โลลดได้อีกนะครับ คันไกลกว่านั้นก็ตามตกลงกันนะครับผม หรือว่าสิขอ คันมันไกลหลายก็สิได้ขอค่าน้ำมันนะครับ เพิ่มเล็กๆ น้อยๆ นะครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ โคมนี่โคมใหญ่นะครับ โคมใหญ่ ลูกสาว 3 เดือนนี่ก็สูงนะครับ สูง นี่ นะครับผม จังไดก็โทรมาสอบถามแล้วกันครับ มื้อนี้ฟาร์มเฮาก็เอามาเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องไว้ส่ำนี้นะครับผม หวังว่าจะได้รับความอุปการะนะครับ จากพี่จากน้องนะครับผม งัวดีงัวงามราคาถูกๆนะครับ หาได้จากฟาร์มเฮานะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม กราบสวัสดีครับ